ทำไมมันดูกลัวเหลือเกินนี่ผมชอบกรรมการจริงเลย
พัดลมบางตัวหันไม่ได้ค่ะ
ทำไมครับ
โอ้โหใส่ชุดเรียบร้อยมากดูท่าครับดูท่าท่าอะไรไม่รู้ครับ
กรรมการเป็นไง นกหวีดหวาน
สีเขียวครับ สีเขียว ทำไมโยนทิ้งดีกว่านี่เนี่ย ไปครับสีเขียวเล่นนะครับ โอ้โหเป่าโอ้โห อธิบายด้วยครับอธิบายด้วย โอเคครับส่งจากเส้นข้างครับสีม่วง เอาละครับสีม่วงได้ครับส่งให้แพตตี้แพตตี้ส่งให้เพื่อนเพื่อนส่งให้แพตตี้แพตตี้ให้เพื่อนเอาแล้วนี่
เล่นสองคน
เอาแล้วเล่นสองคน
สองคน
เอาไปไงทำไงทำไงแพตตี้ชู ไม่ลง อะไรครับ
เข้าเส้น
อะไรครับ
ลูกโทษลูกโทษ
อะไรนะ ครับ ออกครับผมครับครับครับผม
เอาเลย อธิบาย
โอ้ขอบคุณครับ ครับ จุดโทษกี่ลูกครับ จุดโทษกี่ลูกครับ สองลูกครับลูกละกี่คะแนนครับ
ตาม
ชี้นิ้วให้ผมด้วยนะ
อธิบาย
เอาละฮะเดี๋ยวชูจุดโทษโดยแพตตี้นะครับ เอาไงแพตตี้ชูด
โอ้โห
ผ่านได้ครับโอเค
เชอรี่ปัดไม่ได้
ครับผมเชอรี่สุดยอดมากเชอรี่ เอาครับเริ่มเลย
ไอแนนเอา
อะไรนะ
อ๋อนี่มาแล้ว
ยังไม่เป่ากรรมการไม่เป่าครับโอเคครับ ยังสองอยู่ครับสองอยู่
ไลฟ์อยู่ระวัง
ยัง
โอเคครับให้เป่าก่อน มาลงไป ครับ3-0โอเคนะครับ คว้ามาให้เพื่อนสีเขียว เอาละฮะล้มลุกคลุกคลาน แพตตี้วิ่งมาแล้วส่งให้แพตตี้
เล่นอยู่สองคน
แพตตี้ป่าทิ้งป่าให้ไงป่าให้เพื่อนเพื่อนให้ไงโยนให้แพตตี้แพตตี้โยนออกไป
นี่แนะนำสีเขียวแล้วปิดสองคนเลยลูก
ครับผม สีเขียวแก้เกมได้นะครับตอนนี้ไม่มีใครนะครับคนคุณครูหายไปไหนครับสีเขียวครับ ครูอิงครับทำงานด้วยครับแก้เกมให้เด็กด้วย
โอ้
โอ้ยระวังครับระวังเจ็บครับเล่นได้เลยครับ ไม่ได้ยินเสียงนกหวีดเล่นเลยเอาแล้วสีเขียวเอาดิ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 โอ้โห
โอ้โห บล็อก บล็อกมิดเลย
ให้แพตตี้ครับแพตตี้ปาไป สีม่วงสีม่วงได้บอล สวยให้แพตตี้แพตตี้ส่งให้เพื่อนเพื่อนให้แพตตี้แพตตี้ชน ปัดออกไป โอ้
โอ้โห
ย
โอนาน่า
เชอ รี่
โอนาน่าครับ
โอนาโน่นะโอนาโน่ครับคุณชุยครับ อธิบายด้วยนะครับอธิบายเด็กด้วย เวลาผ่านไปไวมันโกหกครับสีม่วงส่งให้สีเขียว สีเขียวโยน
ทิ้งไป
เอาข้างไป เอาไงดีครับสีม่วงให้ใครแพตตี้ครับใจดีครับคืนให้เพื่อนครับคืนให้เพื่อนครับไม่ยอมชูดครับแพตตี้ครับ แพตตี้ชูดนิ่มๆครับ ลงไป โอ้โห
ตอนเข้าลุกเข้าไม่ถ่ายถ่ายตอนเยอะ
นะครับแพตตี้ได้บอลส่งให้เพื่อน เพื่อนให้แพตตี้ แพตตี้ให้ไงให้เพื่อนเพื่อนให้แพตตี้โอ้โหเล่นกันอยู่สองคน
สองคน
ทางทีมชนลงไป โอ้โห
เต้มาแล้วครับเต้
ครับผม
ตะโมด้วยครับตะโมมาแล้ว
ครับผม มัน
ตะโมครับขอเชิญตะโม
ครับยินดีต้อนรับมะนาวนะครับมะนาวนะครับมะนาวนะครับ
อ๋อระวังลูก
ระวังครับลูก กรรมการเป่าดังๆครับสีม่วงครับครูฉุยบอกว่าสีม่วงครับสีม่วงได้ครับส่งเส้นข้างครับ ครับยินดีต้อนรับน้องมะนาวนะฮะน้องมะนาวนะครับ มะนาวกับใครครับสวัสดีลูกสวัสดีครับ
ปิดแพตตี้ไว้ดิลูก
ครับ
ปิดแพตตี้ไว้
มะนาวพร้อมกับเซนเตอร์นะครับโอ้เซนเตอร์เข้ามานะครับ
เอาเล่นกันสองคนเลย
เล่นสองคนครับแพตตี้ครับแพตตี้โยนให้เพื่อนครับโยนแบบไม่เต็มใจเท่าไหร่ครับแพตตี้ครับแพตตี้ชูดมาได้เชอเชอ
ลี่
เชอ
ลี่
เชอ
รี่
ขอบคุณ
บอกว่าอย่านั่งหน้าลำโพง
ครับผมแต่ตอนนี้ครับพัดลมไม่มาหาเราแล้วฮะ แพท เชอเชอแพทลงไป โอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
บอกแล้ว ไม่แก้เกมหรอกครับ
เอาละฮะแพตตี้ให้ ไม่รู้ให้แพตตี้แพตตี้ให้เพื่อนเพื่อนให้แพตตี้แพตตี้ให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนชุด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 เชอ เชอเชอ รี
เชอรี่บอก
ปัด ออกไป
เชอรี่บอกเหนื่อยมากเลย
ครับผม เชอรี่บอกว่าเหนื่อยมากครับตอนนี้เหนื่อยใครเหนื่อยกับครูนี่แหละ น้ำเปล่าครับผมขอบคุณมากครับ
แพตตี้
มาแล้วครับแพตตี้แพตตี้ให้บอลเพื่อช่วยโอ้โห
ไปเพื่อน โอ้
เชอรี่นี่แบกครับเดอะแบก
โอ้เดี๋ยว
แบกทีมมากเอาละฮะทำไง เอาไง
โดนบังโดนบัง
โย นขึ้นมาสีเขียวจับหลุดออกไป
โดนออกไป
ไม่ครับ ขอบคุณครับ ยังจะบังอีกกำลังจะทำงาน มานะครับน้องจ๋านะครับยินดีต้อนรับน้องจ๋านะครับ โอ้โหจ๋านะครับยินดีต้อนรับนะครับศิษย์เก่านะครับ กิฟนะครับส่วนน้องกิฟนะครับ เอาแล้วครับให้ใครครับให้เพื่อนเพื่อนให้แพตตี้แพตตี้เชิญเชอรี่ เอาดิแพตตี้ไม่ได้ครับโอ้โห
ไม่เข้าไม่เข้า
โอ้โหเชอรี่เชอรี่หนูโมโหใช่ไหมลูก โอ้โห เวลาไวมากครับผ่านไปแล้ว8 นาทีนะฮะ น้องกิฟนะครับสำหรับน้องกิฟนะครับครูให้อภัยแล้วนะครับสามารถมาดูกีฬาได้นะครับ อย่าไปนั่งคนเดียวครับกิฟครับ มาดูกีฬาลูก เอาแล้วครับเอาลงไปอีกแล้วโอ้โห ตายแล้วครับ ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับน้องมันนี่นะฮะที่เดินทางมาจากอังกฤษตางงูนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับน้องเข้าไป2 คะแนน นะครับ
ไม่แก้เกมครับ
ยินดีต้อนรับนะครับขอเวลานอกได้เลยครับขอได้เลยครับบอกกรรมกรนะ
เปลี่ยนได้เลยครับ กรรมการนะ
ขอบคุณมากครับกรรมการครับ บอกครูฉุยได้เลย นะครับขอเวลานอกได้เลย
ทำตัวทีครับตัวที ตัวทีครับตัวที
โอเคครับถูกต้องครับครูฝนครับ
เดี๋ยวรอลูกตายครับ
จุดโอ้โห
อ้าวขอเวลานอก
ครับสีเขียวขอเวลานอกครับเชอรี่ครับเชอรี่ เชอ
ขอเวลานอกครับฝังนกหวีดด้วยลูก
นกหวีดฝังนกหวีดด้วยครับ โอ้โหนกหวีดก็เป่าดังเหลือเกิน
นกหวีดซื้อมาแพงลูก
ซื้อมาแพงเลยฟอกแท้หรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ดังเลย คนอื่นเป่าลั่นโดมเลย
เอาไปหาโค้ชครับ
ครับไปหาโค้ชได้เลย
หยุดได้
ครับขอเวลานอกไปเลยครับ2 ชั่วโมงครับผมจะพักครับ
เอาช่วง30 วิ
ครับผม
30 วิสุดท้ายแล้วนะ
นะครับ ประกาศครับประกาศครับ
ประกาศครับ
ครับประกาศนี่ครับ
มัวเหรอ
ศิษย์เก่านะครับอยากยินดีต้อนรับศิษย์เก่านะครับที่มาเชียร์น้องๆนะครับ
ครับ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นคุณมันนี่มาจากอังกฤษตางงู
มันนี่เหรอ
คุณนาเดียอายิโนมาโตะนะครับ
มาจากญี่ปุ่นครับ
มาจากญี่ปุ่นครับ
ครับ อายโยโมโตะ
อายิโนโมโตะนะฮะคุณตันนะคุณตันนี้ไม่ได้ขายชาครับ
ขายอะไรครับ
ขายแซนด์วิชครับช่วงนี้ครับคุณตันครับนี่
นี่
คุณฟิล์มนะครับ
ครับขายอะไรครับ
ไม่รู้ขายอะไรครับผม ขายไม่ใช่ อันนั้นแม่เขา นะครับแล้วก็น้องมะนาวนะครับ
มะนาวครับ
ไปไหนไม่รู้ครับเดินมาหาครูก็ไม่มาครับอ๋ออยู่ข้างหลังครับ แล้วน้องเซนเดอร์นะครับแล้วก็น้องจ๋านะครับน้องจ๋า จ๋ามาเชียร์ใครลูก
ยินดีครับยินดีต้อนรับทุกคนครับ
มาเชียร์น้องเหรอ มาเชียร์พิมพ์จ๋านะครับ
ครับผมช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายแก้เกม
ตอนนี้ยังไม่มายังไม่ครบนะครับเดี๋ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับศิษย์เก่าครับเนื่องจากว่าปิดเทอมไปแล้วนะครับ
ปิดเทอมแล้ว
ไม่มีอะไรนะครับมาแล้วครับ
ครับ
พูดแล้วน้องสิงโตนะครับ
สิงโต
โสติงนะครับมาแล้วนะครับ
โสติง
อันนี้ไม่รู้จักครับปิดเมสมานะครับ แต่งหน้ามาด้วยนะครับลืมนะครับ
ครับ
ครับผม
จะดูว่าสีเขียวจะตีตื้นมาได้ไหม
ตีลึกครับ
ตีลึกครับ
ขอบคุณมากครับ มาแล้วครับ
เชอรี่
เจอ
จะแบ่งอีกแล้ว
เชอ
รี่
เชอ
รี่
เชอ
รี่ไปไหน
ได้แล้วมาหาใคร
เอาอีกแล้ว
ไม่รู้เอาไป
สีเขียว
สีเขียวเอาไปอยู่
ชุ ด
เอาให้ไปให้แพตตี้
มาอีกแล้ว
ชูดเชอรี่จับโอ้โหเชอรี่
เหนื่อยเชอรี่วนเหนื่อยมาก
เหนื่อย เหนื่อย แก้เกมมาแล้วครับ
แกอะไรมา เอ้ยไปบุกไปเลยบุกไป ฝั่งนี้ยืนเมื่อยแขนก็เอาลงก่อนลูกเอา
เอาลงก่อนเอาตะกร้าลง
เออ
เอาละครับอุ่นอัวนะครับอุ่นอัวนะครับแพตตี้
อุ่นอัว
จับได้ได้ให้เพื่อนเพื่อนให้แพตตี้ โอ้โหแพตตี้มึงเข้าไปพูด
เฮ้ยโอ้โห ปัดโอ้โหเชอรี่
ได้โดยเธอ ทำไงให้แพตตี้แพตตี้โยนไปได้เอาดิแพตตี้เอาโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเจอนี่
เดอะแบกเดอะแบก เชอรี่
ยินดีต้อนรับนะครับน้องดีมนะครับน้องแก้มนะครับ
ครับหมดเวลาแล้วนะครับ
ครับน้องแก้มดาวแสงนะครับน้องแบมแบม นะครับ มาใกล้ๆบวมๆหน่อยฮะช่วงนี้ครับ แบมแบม โอ้โหผมชอบท่ากรรมการเหลือเกิน
ชอบใส่เกง
ไปพักครับลูกไปเข้าสีครับไปพักดื่มน้ำครับ3 ชั่วโมงครึ่งครับลูกไป นะครับ ยังไม่ห่างนะครับตามมาใกล้ๆนะฮะ ครับผม ตอนนี้นะครับสีเหลืองนะครับน้องยิ้มนะครับยังไม่เข้าสีนะครับน้องยิ้มนะครับนี่ ลำดับต่อไป เป็นการแข่งขัน รอก่อน หาโปรแกรมก่อน ฟุตซอลใช่อ.1 ถึงป.3 เป็นการพบกันระหว่าง สีเหลืองพบกับ สีม่วง
เอ้ย
อีกแล้วครับ สีม่วงเข้าชิงทุกรุ่น
ครับ โอ้ใจเย็น
โอ้โหสีม่วงมาแรงมากนะครับปีนี้ครับ สีเหลือง นำทีมโดยฟีฟ่านะครับมาจากนอร์เวย์
ฟีฟ่า นอร์เวย์
เออร์ลิงเบลฮาลันนะฮะ
ฮาลัน
เป็นคู่แข่งกับฮาแลนด์นะฮะ ฮาลัน
มีลูกพี่ลูกน้องอยู่ที่
ที่อนุบาลนนท์ครับ
อนุบาลนนท์
ชื่อน้องทาม
น้องทาม
ครับผม
เบรกอยู่ใช่ปะ
ประตูใส่ถุงมือด้วยไม่ธรรมดานะครับ ใครอีกคนครับคุณเจริญ
เจริญพร
ธรรม อาจารย์ธรรมครับน้องก้าวครับนี่
ไลฟ์สดอยู่ครับ
นะฮะ
สีม่วงครับ
สีม่วงดูครับนาบิว
นาบิวอานานะ
คุณนาบิวอัพนานนะครับมาจากวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ คุณชาลี
ชาลี
คุณอัศวิน คุณนับคุณขวัญ
ขวัญ
ครับ
โอ้ อันนี้โกงอายุหรือเปล่าครับเนี่ย
ทำไมครับ
ตัวใหญ่เหลือเกิน
อ๋อไม่ได้โกงครับแค่แจ้งเกิดช้าครับผม โอ้โห นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับท่านมาให้กำลังใจบุตรหลานของท่านนะครับ วันนี้อาจจะร้อนบ้างนะ คนภาคก็ร้อนเหมือนกันนะ
อ้าว คุณคะไลฟ์สดอยู่ค่ะคุณคะยืนบังกล้องทำไมคะคุณ
ครับผม นะครับ มะนาวนะครับมะนาวไหนมะนาวครับลูก
เฟิร์สยืนบังกล้องทำไมคะ ไลฟ์สดอยู่นะครูฉุย
มะนาวครับขอเกลือนิดนึงครับลูกตอนนี้ครับครูคอเริ่มไม่ไหวแล้วลูก
ด่าครูฉุยเองนะคะ
นะครับ นะ ปิดตัวเลยครับมะนาวครับ ปิดแล้วลูกทำไมต้องแต่งหน้ามาด้วยครับมาหาครูแค่นี้ครับ
เด็กกรมศิลป์ค่ะต้องแต่งหน้าค่ะ
ปีต้อนรับน้องซีซ่าด้วยนะน้องซีซ่านะครับ
มะนาวครับแม็กไปไหนครับแม็กครับ
แม็กไม่อยู่ครับ แม็กไปแม็กกระดาษอยู่ตอนนี้นะ
แม็กเรียงกระดาษ
ครับผม นะครับน้องซีซ่านะครับมาเชียร์น้องใช่ไหมลูก มาเชียร์ซินดี้ใช่ไหม ไม่พูดด้วยครับไม่คุยด้วย เอาดิ นะครับน้องเฟิร์สนะครับน้องเฟิร์สก็มานะครับวันนี้ครับน้องเฟิร์สครับ ใส่เสื้อกีฬาสีนะครับไม่ใส่ของเป็นด้วยนะ ใส่ของทานสำลิดมานะครับนี่ ไม่มี ว้า โรงเรียนอะไรนะ ว้าตายแล้ว ไม่เหมือนเลย แล้ว
ดาด้านะครับดาด้าแห่ง
ดาด้านะครับยินดีต้อนรับดาด้านะ
ตลาด มาจากตลาดนกฮูกนะครับดาด้า
ครับผม ก้าไอ้ก้าครับก้ามาจากไหนครับก้าครับ
กล้าไหนครับ
มาจากบ้านครับผม
จากบ้าน
มาจากบ้านส่วนกัปตันนะครับ
น้องกล้า
กัปตันมาจากปทุมนะฮะ
ครับ
ปทุมธานีนะครับ
หอวังปทุมใช่ไหมครับ
ครับผม ไม่ใช่ครับ
มาจากไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับตอนนี้ไม่เจอเขาครับ
โอ้สีเขียวพร้อมมากครับ
ครับผม
แก้เกมมาแล้ว
ครับ
สีม่วงโอ้โหไม่เปลี่ยนตัวมาแพตตี้ไปพักบ้างลูกเว้ย
โอ้โห แพตตี้ไปนั่งพักบ้างดิ โอ้โห ตายเลย
พร้อมไหมพร้อม
พร้อมเขาพร้อมนานแล้วเหลือแต่กรรมการนี่แหละ เอาแล้วแพตตี้เหยียดนิ่มๆแพตตี้ส่งให้เพื่อนเพื่อนส่งให้แพตตี้แพตตี้ให้เพื่อนเพื่อนให้แพตตี้แพตตี้ชูดลงไป
เอาอีกแล้ว เล่นอยู่สองคน หนูแบ่งกันปิดเลยลูกเอ้ยสีเขียวอ่ะอย่าไปรวมกันดิ
เชอรี่ คว้างทิ้งครับเชอรี่หนูโมโหใช่ไหมลูกเชอรี่
หลบเข้าไปเลยครับหลังเส้นเลย ท่านประธานอ่ะหลบเลย
คุณข้าวครับคุณข้าวและคุณอุ๋งอิงครับ ถอยไปไหนครับอุ๋งอิง
ท่านนายกหลบเลยครับ
อุ๋งอิงครับอุ๋งอิงถอยไหนลูก โอเคลูก มาให้เพื่อนเพื่อนชมเธอ
มาแล้ว รี
ขอบคุณ
โอ้ยเดอะแบก เหนื่อยแทนเชอรี่
ครูโฟสเนี่ยครับตอนนี้ครับเดินนะครับได้ประมาณ2 กิโลเมตรแล้วนะครับ
ใบเหลืองไม่ได้อย่างเงี้ย
ให้ใบเหลืองนะครับคุณฉุยครับ แจกใบเหลืองครูโฟสครับเลยเขตครับเลยเขต
ไปยันสีม่วงเลย
เลยเขตแจกใบเหลือง เอาแล้วสีเขียว
บุกแล้วครับ
ระวังระวังระวัง
แก้เกมมาแล้วสีเขียว
เอา โยนไปเลยลูกแพทตี้โอ้
โอ้โห
ยรองเท้าหลุดมาแล้ว
โอ้ยสีเขียว
เอาแล้วสีเขียวชูดไหมลูก หนูจะถือไปไหนลูก
ชุดเอ้ย
ทำไง นอนเล่นแล้วเอาดิ
มองไม่เห็นแล้ว
เอาดิโยนดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้แพตตี้แพตตี้ให้เพื่อน เพื่อนได้ไงให้แพตตี้ติดอิงโอ้ยมาแล้วไปแล้วสีม่วงแพตตี้แพตตี้ขวางไปเพื่อนทำไมเพื่อนเพื่อนไม่ให้แพ้โอ้ย
ปั่นเลย
ให้ แพตตี้แพตตี้เล่นกันสองคนจริงๆนะเธอ
เชอรี่
เธอ
รี่
เธอ
รี่
เธอ
ไม่ไหวแล้วเชอรี่ สีเขียวอาชีพนะครับลูกละ100นะลูก
คาแคร์ครับ
คาแคร์จะอาชีพ
สีเขียวจะคาแคร์ไหมฮะสีเขียว
อาชีพครับ
อัดฉีดครับขอบคุณมากเลย
ลูกละ100นะลูก
ไม่มีครับ สีเขียวว่าไงครับจะคาแคร์ไหมฮะ
อาชีพไหมครับสีเขียว เงียบ
แค่คู่แรกเสียงก็จะหมดแล้ว มาให้ครับแพตตี้ครับแพตตี้ให้เพื่อน
เล่นอยู่สองคนน่ะ หนูก็ปิด
เอาเปลี่ยนคนแล้วเฮ้ยเปลี่ยนแล้วเฮ้ยเอาดิ
เอา
เอาดิ
เลย
โดนแล้วครับโอ้
ยกเท้า
ยอย่ายกให้ผมอย่ายกให้ผม
นี่
ยังครับ
ยกเท้าเลย
น้ำยังไม่มาครับขอน้ำเปล่าครับแต่น้ำไม่มาครับ
ทำไมครับ เดี๋ยวรอกันเราส่ง
ไม่เป็นไร
สั่งอเมซอนอยู่ครับ
งานแต่งนะ
ครับ ครับ
งานแต่งครับ
งาน thank you
thank you ครับงาน thank you
เป่าแล้ว
เอาไปครับ เป่าเลยครับเป่าดังๆครับ เป่าดังๆเด็กยังไม่ได้ยินครับเป่าอีกโอเคครับ
นกหวีดลูกฟังมั่งนะฟังมั่งลูก จริงไม่มีกรรมการก็ได้นะฟังเด็กก็ไม่ฟัง
อันนี้นกหวีดหรือนกพิราบไอ้แล้วสีเขียว อิงจับไม่อยู่ ให้ใคร
ชุด
อย่า
ชุดชุดชุด
ชุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
โอ้
ย
ย โอ้ครูควักมาแล้วควักแบงค์มาแล้วน่ะ
โอ้โห
โอ้ยงั้นสีเขียวไปปิดไปบังเราเลย
เอาฮะติดใครสีม่วงแพตตี้
เอาอีกแล้ว
ชิวๆครับแพตตี้
แพตตี้อีกแล้ว
ครับแพตตี้บอกชิวๆครับคว้าไปให้แพตตี้ครับ
เล่น เล่นสองคนนี่แหละ
แพตตี้ให้เพื่อนครับเพื่อนจับไม่อยู่ จับไปคว้าให้แพตตี้ครับแพตตี้ไม่ต้องทำอะไรลูกเล่นสองคนครับลูกคว้างออกไหม โอ้โหนกหวีดดังหวานมาก
สีเขียวหนูก็แบ่งกันดิลูกแบ่งกันปิดดิปิดใครอ่ะ
นะครับ
โอ้ยแห่กันเป็นไง
ข้าวหอมบอกว่าเหนื่อยแล้ว
ว่า เหนื่อยแล้ว
รับบอลจะเหนื่อยแล้วข้าวหอมบอก
ปิดแพตตี้ไว้ปิดไว้
ตีแพตตี้ไป เอาดิเอาแล้วข้าวหอมชูล้อ ชุดไม่ชุดแพตตี้แพตตี้ชุดข้าวหอมโอ้โห
โหดจัด
โอ้โหตะกร้าสะอาดเลยนะครับ
ขว้างเป็นแฮนด์บอลเลย
ครับผม
แชร์บอลนะลูก เฮ้ยสีเขียวตัดได้
เอาดิ
เอาดิ
มาดิ
มาดิ
เอาดิ
อีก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 
อีก
อีกอีกอีก
เฮ้ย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 
เอาเลย
เอาเลย
ส่ง
อีก เอ้ยอีกอีกเอ้ยเอ้ย
เอาเอา
เอาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เข้า
เอา เกือบ
เฮ้ย
เฮ้ยถ้าเข้าเลยฮาเลยเว้ย
สีม่วงมาแล้วแพตตี้แพตตี้เพื่อน เพื่อนมองหน้าด้วยความแบบ ให้เพื่อนเพื่อนให้แพตตี้ แพตตี้ให้เพื่อนเพื่อนให้แพตตี้แพตตี้ให้เพื่อนเพื่อนจับไม่อยู่ชูดข้าวหอมรับไม่ลงโอ้โห เอาไงดีเชอ
รี่
เชอ
รี่
เชอ
รี่
สีเขียว
ครับ
โตมาโอ้
เอาโดนบังโอ้โห
ย
บังมิดเลย
ตาย ชีวิต บอกให้อย่าแก้เกิดช้า
ไม่พอ
ให้แพตตี้แพตตี้ให้เพื่อนเพื่อนชุดชุดชุดข้าวหอมข้าวหอม
ทำไม
โอ้โห
สีเขียวขอลูก
เอาแล้วสีเขียวอีก
อีก
เกียนอะไรอีกให้เพื่อน อีกไปให้ใครให้แพตตี้แพตตี้ให้เพื่อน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 ให้ใครให้แพตตี้เล่นสองคน
เอามองบอล
ที่จริงเล่นสองคนลงแค่สองคนก็พอ
เอา
นะครับไม่ต้องลงเยอะขอบคุณสำหรับน้ำเปล่าครับเข้าห้อง
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
จับมาทำอะไรลูกทำไมไม่เปลี่ยนบ้าง อะ
ตอนนี้ครับ
อ๋อคะแนนไม่มาโอเคลูกเอาละสีเขียวโดนสกัดครับสกัด
บอลสกัดครับ
ขอบคุณมากสกัดอีก
อีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ ยืนมองด้วยตาเราไม่เห็น
ชอบแบบนั้นแหละ
อิง
ผมเขียวดีเหลือเกิน ขอเสียงนะครับขอเสียงสีฟ้าหน่อยเร็ว
นอนอยู่ครับ
สีฟ้าขอเสียงสีฟ้าหน่อยเร็
อ๋อคุณครู
ว โอ้โหสุดยอดมาก ครูกัตนะครับสีฟ้าตอนนี้
มีแต่ครูสิมา
ครับมาแล้วครับแพตตี้ครับแพตตี้ให้เพื่อนเพื่อนให้
มาแล้ว เฮ้ย
โดนปัดเอาดิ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 สีเขียวปาไปไหนลูก
ตัดได้แล้วตัดได้ ป่าไปไหนลูก
ไปข้างหน้าชี้ไปแล้วเอาแล้วสีเขียวสีเขียวจับอีก
ทางโน้นทางโน้น อีก อีก
เฮ้ยเฮ้ยโยนโยนให้ใครชูดไปเข้าไปเข้าไม่เข้าเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวชี้หน้าด้วย
สี ใครเอาชี้ใคร
อ๋อ
สีอะไรเข้า เอาในสีเขียวจำรอเปลี่ยนสกอร์ จำรอเปลี่ยน scoreboard เอาแล้ว ชูดโดยใคร นะครับ
สีเขียวชุด
ยินดีต้อนรับครับ คุณต้นนะครับคุณต้นอภิรักษ์ครับ
ครับ
ใครอยู่ด้านข้างครับคุณเฟียสนะครับ
คนเฟียส
คุณเฟียสครับคุณฉลามนะครับคุณฉลาม
โอ้ เฟียสอีกแล้ว
อย่าพูดดังครับคุณฉลามครับโอ้โหคุณกายครับคุณกาย โอ้โหไม่เคยมาเฮ้ยลงแล้วเฮ้ยเฮ้ยสีเขียวลงแล้วเฮ้ย
เฮ้ย 100แล้วนะคุณครู 100แล้วนะครับ
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งหนึ่งแต้ม
ได้101แล้วนะครับ ไว้อีก100ครับเป็น 200 200แล้วนะครับ 200แล้ว
เฮ้ สองครับได้สองแล้วครับ
ครูสีเขียวมองหน้าเลย
ครับผม ไม่น่าอัดฉีดให้เลย อัดฉีดเองนะครับมาแล้วสีเขียวสู้เขาลูก โอ้โห
โอ้โห โดนบัง
ตัวใหญ่เหลือเกิน
ไปเล่นต่อลูกเล่นต่อได้
เล่นแชร์บอลครับเล่นต่อไม่ได้เดี๋ยวต่อยฮะ
ครับ
ไม่ห่า
เอาเลยค่ะ
ครับ มาแล้วครับตอนนี้นะครับ คุณเฟียสนะครับไลน์มาตั้งแต่10 โมงนะครับ
มาทำอะไรครับ
ไม่รู้จะไลน์มาทำไมนะครับ เอาแล้วแพตตี้แพตตี้ให้เพื่อน เอาที่แล้วบอกแล้วแพตตี้ แพตตี้
เอา
เอา
ลุกลุกลุกขึ้น
ไม่เจ็บ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวเลย
เอาแล้วครับแพตตี้ชูดเข้าหอมไม่ลงเชิญ
รี่
เชิญ
รี่
ขอบคุณ
เอาอย่าเชอรี่ เอา
สีเหลือง
เชอรี่ชูดเลยลูกชูดไปเลย
สีเหลืองเป็นไงครับแม่สีเหลืองครับ
ครับ
อย่าไปยืนตากแดดครับเป็นห่วงสุขภาพครับ
ทำไมครับ เดี๋ยวละลายครับ ตายห่า
โอ้ตาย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 
ตาย
มาแล้วครับมาแล้วครับสีม่วง
มาอีกแล้ว
สีม่วงมาอีกแล้วเชอรี่เชอ
รี่ รี่
เข้าหอมโอ้เชอรี่เล่นเลย
โอ้โห โอ้เจอ
เล่นเลยลูกคว้างเลย
super save
ครูอิงวอยคว้างคว้างคว้างมาสวยงามมากให้แพตตี้ครับแพตตี้ให้เพื่อนเพื่อนให้ใครให้แพตตี้โดนปัดได้เลยสีเขียวเอาดิเอาดิ
โอ้โห เอาดิ
โยนไปไหนชี้แล้วชี้
ไป ไล่เพื่อนไป
ชี้แล้วเอาเลย
อิง
เอ้ย
อิงอิง เอาไงลูก
ไม่รู้จะให้ใคร โยนให้แพตตี้ดีกว่า
เรียบร้อย
ขอหน่อยขอบอลหน่อย ขอบอลหน่อย มาแล้วครับแพตตี้ครับโอ้โหเล่นสองคน เล่นสองคนเอาตีมา เอาตีอะ เอาดิให้แพตตี้เอาตีมา โอ้โห ชิวๆอ่ะ ชิวๆอ่ะชูดอ่ะโอ้ยเชอรี่
ชุด เอาเยอะชุดอีกแล้ว
เอาเชอรี่ เข้าหอมลงไป
แล้วสีเขียวยืนมองอะไรอะลูกเอ้ย
โอ้โห หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
ครับ สีเขียวนะครับได้อัดฉีดไป200 บาทนะครับ
ครับผมเข้าแถวครับนักกีฬาทั้งสองทีมเข้าแถวครับลุกเข้าแถวครับ ไม่ใช้กองนะครับใครตีกองจะหักไป100 คะแนนนะครับ
เดี๋ยวจะหักแขนด้วยครับเนี่ย หักไปข้างแล้วเนี่ย
สีอะไรตีกองหักไปเลย100 คะแนนนะครับคุณกันครับ
ครับสีเหลืองครับ คุณชาลิศครับคุณลิศครับ นะฮะ แขนก็ไม่ดีตีอยู่ครับ
เอาละครับ กูดครับกูดครับกูดช่วยยกประตูหน่อยครับกูด ประตูลูกช่วยกันยกประตูหน่อย คุณครูครับหลบหน่อยครับจะยก